คุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าเกิดดูจากข้างบนเนี่ยจากตึกสีแดงลงมาเนี่ยตรงนี้เหมือนไต้หวันเลยเนาะร้านนี้นะครับสภาพเหมือนร้านเหมือนไต้หวันเลย ร้านเนี่ยผมมาเจอนะครับเป็นร้านขนม แล้วก็มีอาหารที่มีความผสมผสานระหว่างจีนนะฮะหลายๆจีนมารวมกันไม่ว่าจะเป็นภาษาขนมอะไรต่างๆเนี่ยน่าสนใจดีร้านนี้มีโลโก้เป็นไก่นะครับชื่อว่าชินชินนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะว่ามีอะไรน่ากินบ้างกับตี๋อ้วนชวนอร่อยในวันนี้คลิปนี้อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะครับกับช่องตี๋อ้วนชวนหิวตามเข้ามาเลยครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์
ด้านหน้านี่มีครัวทำขนมนะครับแล้วก็ตรงนี้พอดีมีแขกนั่งอยู่นะครับลูกค้านั่งอยู่จะเป็นซุ้มบ้านเล็กๆสวยๆขอโทษนะครับขออภัยนะครับแล้วก็นี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหร้านน่ารักมากเลยแล้วก็เจ้าของร้านก็วัยรุ่นมากคุณผู้ชมนะครับเปิดมากี่เดือนแล้วครับ
เปิดประมาณหกเดือนแล้วครับ
ค่ะ
หกเดือนคุณผู้ชมถือว่าเป็นร้านน้องน้องใหม่เลยนะ ทีนี้พี่ตี๋อ้วนอ่ะดูจากร้านนี่เหมือนร้านไต้หวันมากเลยนะเหมือนร้านร้านก็เรียกว่าร้านคาเฟ่ร้านอาหารไต้หวันร้านแบบ modern แนวใหม่
ค่ะจะเป็นแนว Modern Chinese ค่ะที่ร้านของเรา
พี่ตี๋อ้วนพูดถูกไหมคือร้านเนี่ยเป็นแบบเอาหลายๆจีนมารวมกันอ่ะ
ใช่ถูกต้องเลยค่ะอันนี้จะเป็นการผสมผสานนะคะของอาหารโซนจีนเอเชียจะมีแบบเอ่อฮ่องกงนะคะมีไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะรวมกันที่ร้านเรา
อ่า เดี๋ยวเราไปคุยกันยาวๆดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าไม่อยากรบกวนลูกค้าข้างล่างนะครับเขากำลังนั่งทานอะไรกันอยู่นะครับแต่ที่เนี่ยมีเมนูโหน่าสนใจเยอะมากอ่ะ เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมผมหอบเมนูขึ้นไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมเราขออนุญาตย้ายขึ้นมาข้างบนนะคุณผู้ชมจะได้ไม่รบกวนลูกค้าในร้านของเขานะครับแล้วก็จะได้มาพูดคุยแล้วก็ได้ทราบข้อมูลว่าร้านนี้เป็นร้านใหม่แต่ว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะเลยผมถึงรีบแวะมานะคุณผู้ชมนะร้านนี้ชื่อว่า
ชินชินค่ะ
โลโก้เป็นไก่
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ทำไมใช้โลโก้เป็นไก่
จริงๆตัว signature ที่ร้านเราขายก็คือจะเป็นตัวปีกไก่ยัดไส้ข้าวเหนียวอะค่ะเราก็เลยอยากเหมือน represent ว่าโอเคถ้ามาร้านนี้จะมีเมนูไก่ตัวเนี้ยให้กินที่เป็นตัว signature ของเราอะค่ะ
มันมีสามรสใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีทั้งหมดสามรสอะค่ะก็คือซอสที่เราใช้ในการหมักไก่จะเป็นคนละซอสกันนะคะ
อ่า
จะมี Japanese Tare จะคล้ายๆเอ่อฟิวชั่นความเป็นญี่ปุ่นเข้ามานิดนึง
อันนี้เป็นญี่ปุ่นเอาเงี้ยเรียกง่ายๆเป็น
ใช่
Japanese Tare ใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวแรก
มันก็จะเป็นออกญี่ปุ่น
ใช่ออกญี่ปุ่น
อ่า อันที่สอง
อันที่สองเป็นรสชาซิ่วค่ะตัวนี้จะเป็นการเอาซอสที่เราใช้หมักหมูแดงอะค่ะมาหมักไก่
ชาซิ้วเนี่ยชาซิ้วหยกชาซิ้วฝานนี่ฮ่องกงก็คือข้าวหมูแดง
ใช่ค่ะ
อ๋อเราช็อตหมูแดงมาหมักตัวนี้
ใช่ค่ะมันก็จะมีความแบบออกหวานๆนิดนึงสำหรับรสนี้นะคะ
อ๋อ อ่านี่ญี่ปุ่นแล้วนะฮ่องกงนะตัวที่สาม
ใช่ ใช่ค่ะตัวที่สามเป็นหม่าล่า
อ่านี่จีนละ
ใช่อันนี้จีนเลยอันนี้จะเป็น original ที่เราได้สูตรมาเลยค่ะ
อ๋อที่ไปซื้อสูตรมาตัวนี้
ใช่ใช่ก็คือจะมีความเผ็ดเพิ่มขึ้นมา
จริงๆแล้วสามตัวนี้ควรจะต้องกินใช่ไหม
ใช่อันเนี้ยแนะนำถูกต้องเลยค่ะ
ถ้ามาร้านชินชินอ่า แล้วก็ควรจะสั่งข้าวหน้าเตาถ่านใช่ไหม
ใช่เป็นข้าวหน้าไก่ charcoal ค่ะคือตัวไก่เราใช้วิธีย่างถ่าน
อ่า แต่ตอนเนี้ย เมนูที่ผมหอบขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหนี่คุณผู้ชมตอนนี้เยอะมากนะฮะเยอะมากคือถ้ามากินเนี่ยตอนนี้เขาจะมีข้าวอบหม้อดินแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่ง launch ออกมาตอนเดือนนี้เลย
เออแล้วที่คนสั่งเยอะก็คือน่าจะเป็น
จะเป็นข้าวหน้าเนื้อน่องลายตัวเนี้ยค่ะอบหม้อดิน
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพทีหลังนะคุณผู้ชมนะถัดมาตอนนี้เริ่มมีเมนูเยอะขึ้นเป็น noodle แล้ว
ค่ะ ใช่ตัวเนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าฝั่งนี้จะเป็นอ่าบะหมี่ไก่ค่ะจะเป็นสไตล์บะหมี่แห้งเสิร์ฟพร้อมซุปแต่ว่าอันเนี้ยสองเมนูนี้จะมาทีหลังจะเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีน
อ๋อนี่เห็นไหม
อันนี้ก็คือเป็น choice สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่ถนัดทานไก่เผือกนึ่งทรงเครื่องตัวนี้เป็นตัว recommend ที่ขายดีในหมวด appetizer ของเรา
อืม ที่ตี๋อ้วนจะชอบเรียกว่าเผือกเปลือยอ่ะมันไม่มีแป้งนะมันจะเป็นแบบ
อ๋อ ใช่ค่ะ
มันจะเป็นเปลือยๆแล้วก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบท็อปฮิตมากสำหรับคนจีนเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้คือเราจะทำจากเผือกล้วนๆเลยไม่มีผสมแป้งอืม
อ่าใช่ เนี่ยพี่ตี๋อ้วนจะชอบเรียกตัวนี้ว่าเผือกเปลือยคุณผู้ชมมันเปลือยมันไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลยแล้วก็
<chuckles> ค่ะ
เป็นอะไรที่อร่อยอ่ะอร่อยนะฮะตอนนี้อ่ะทั้งหมดนี่คือของคาวร้านนี้นะคุณผู้ชมซึ่งน่าสนใจมากผมเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
มันเหมือนร้านที่ไต้หวันน่ะขนมเขาบอกร้านนี้ขนมไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมขนมมีแบบหลายแบบมากมีอะไรบ้างครับ
ขนมตัวที่เป็น signature ของเราตอนนี้นะคะจะมีเป็นพุดดิ้งค่ะพุดดิ้งจะมีสองรสคือพุดดิ้งชาไต้หวันอันนี้ base จะทำจากตัวชาไต้หวันเลยแล้วก็เสิร์ฟพร้อมตัวบุก
อืม
brown sugar ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งรองลงมาก็คือจะเป็นพุดดิ้ง
อืม
soy milk ตัวนี้ base จะเป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็โรยด้วยผงถั่วคินาโกะแล้วก็
อืม
brown sugar ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
ตอนนี้ร้านของเราจะมีหนึ่งสาขานะคะอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งค่ะติด บี ที เอส พร้อมพงษ์ก็คือลง
อ่า
บี ที เอส แล้วก็เดินมาได้เลย
อ่าสุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งนะลง
ค่ะ
บี ที เอส พร้อมพงษ์แล้วก็เดินมาได้เลยเข้าซอยมานิดเดียวเองนะฮะเปิดกี่โมง
ใช่ เปิดเวลา สิบเอ็ดโมงถึงอ่า last order สองทุ่มค่ะ
อ่าสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมีอะไรอยากฝากร้านไหมคะ
ก็คือตอนนี้ร้านของเรานะคะก็นอกจากจะมีหน้าร้านแล้วเราก็จะมีการออกบูธนอกสถานที่ต่างๆด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้เราก็มีจัดส่งต่างจังหวัดแล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็มีรับจัดอ่าอาหารสำหรับ
อ่า อ่า
catering ด้วยเหมือนกันเวลาจัดเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยรับจัดประชุมก็สามารถสั่งอาหารกับทางร้านเราได้
นี่เปิดเลยคุณผู้ชม มาเพียบเลยนะฮะตอนแรกว่าจะสั่งแค่ สองสาม อย่างนะฮะน้องเขาจัดมาให้เต็ม steam เลยนะครับคุณผู้ชมนี่คือ signature นะครับ ปีกไก่ของที่นี่ควรจะลองเป็นอย่างยิ่งเขาจะมีสามแบบนะคุณเอาง่ายๆเรียกง่ายๆคือญี่ปุ่นฮ่องกงจีน เรามาลองกันดีกว่าคุณผู้ชมไม่มีกระดูกนะครับผ่าลงไปเลยข้างในจะเป็นไส้ข้าวเหนียวนะ นี่ผมผ่าให้ดูเลยโอ้โหนี่ เป็นไง เห็นไหมคุณผู้ชมนี่เลยนะลองดู นะฮะเป็นเหมือนแนวแนวญี่ปุ่น ส่วนตัวข้าวเหนียวนี่ละเอียดเลยแล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่ไม่ได้เผ็ดพริกไทยนะไม่ได้เหมือนบ้าจ่างปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว อืมแต่ว่า มันจะอร่อยตรงซอสที่เคลือบตัวหนังไก่นี่แหละคุณผู้ชม พอไปตัดกับข้าวเหนียวที่แบบว่ารสชาติไม่ได้จัดจ้านมากเนี่ย มันจะเคี้ยวไปเข้ากันพอดีนะเรามาดูของจีนบ้างคุณผู้ชมของจีน อันนี้เป็นหม่าล่านะ ปั๊บ อือหือนี่ ดึงขึ้นมาเลยนะผมเอาหน่อยดึงนี่ อันละหน่อย ก็จะมีรสเผ็ดเลย เป็นแบบหม่าล่าหน่อย นะกินแล้วจะมีรสเผ็ดลิ้นหน่อย เป็นอีกแนวหนึ่งเลยอ่ะคนละแนวกับญี่ปุ่นเลยนะมันจะเผ็ดร้อน แต่เขาไม่มากคุณผู้ชมทานได้ ตัวนี้เป็นหมูแดงนะ ชาซิวนะคุณผู้ชม นี่ ผมให้ดูเลยนี่แบบนี้เลย อันนี้จะออกแนวหมูแดง แต่ว่ามันมาอยู่ในบนไก่แต่น้ำหมักเป็นน้ำหมักหมูแดง อันนี้ ผมว่าใครชอบอาหารจีนน่าจะชอบ ข้าวหน้าไก่ signature ที่เขาบอกนะ เป็น charcoal ใช่ไหม ตัวนี้เป็น charcoal นะ อบเตาถ่านนี่คุณผู้ชมนี่ อืม อืมร้านนี้ดีนะมันเหมือนจีนประยุกต์อ่ะ
ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจะดูอยู่ดีๆตีอ้วน
ประดามคุณผู้ชมวันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมาร้านนี้เจ้าของร้านน้องไมค์ก็บอกว่ามีเมนูพิเศษให้อันเนี้ยจะมีจำหน่ายหลังจาก คอนเทนต์นี้ออกอากาศไปแล้วนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าบิงซูชาไต้หวันนะคุณผู้ชมข้อชาไต้หวันเนี่ยมาทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งบิงซูแล้วก็ top ด้วยเม็ดไข่มุกต่างๆเนี่ยอร่อยมาก อร่อยแบบนี้ เดี๋ยวต้องขอน้องไมค์เขาติดติ๊กเกอร์ของเราไว้ที่หน้าร้านหน่อยนะจับจองว่าเรามาถ่ายแล้วไงเวลาคนอื่นมาได้รู้ว่ามาหลังเรา <laughs> ตี๋อ้วนมาก่อน อร่อยด้วยแล้วเมนูเนี้ยพี่ตี๋อ้วนกินก่อน <laughs> นี่ confirm ก่อนด้วยรีบมากินนะอร่อยมากอืมอร่อย
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ